ครับสวัสดีวันนี้เรามาขึ้นปุ๋ย ที่กาญจนบุรี ปุ๋ยดิน ที่เขาเอาไปปลูกต้นไม้ ปลูกสวน ประดับสวนประดับบ้าน นี่ครับน่าจะเป็นผมไม่แน่ใจนะ วันนี้น่าจะเป็นแกบ บรรยากาศลมดีครับอยู่นี่ วันนี้ผมอยู่กาญจนบุรีนะครับโอ้โหสอนย้อนแสงเปล่า จะย้อนนะ ไปดูครับสูงปี๊ดเลย โอ้ไม่ต้องเสริมเลยครับ ดูว่าจะใส่พอไหม สูงปี๊ดเลย โอ้รอบข้าง เช้าเอาสายไปลงที่ ปู่เจ้ามา สยามการ์ดปู่เจ้า เขาให้มาเอาของที่กาญจนบุรี นี่ครับอันนี้กับ ปุ๋ยมะพร้าว ขุยมะพร้าวเขาไปทำปุ๋ย เมื่อก่อนเป็นตรงนี้น่าจะเป็นโรงหมู เพราะว่าเขาเลี้ยงเป็ดนะฮะ ที่เขาใหญ่โตมาก อันนี้มันแกบ ที่มาผสมส่วนผสมของปุ๋ย เราเดินไปดู ตรงโน้นกันดีกว่า ครับดิน เดี๋ยวกรอกไว้นะนี่มีถุงเดี๋ยว กาอะไรไม่รู้ <coughs> นี่คือปูนมันฮะ ปูนมัน มันก็มีหลากหลายนะของเขามีเยอะอยู่ โอ้แสงครับแดดไม่ต้องพูดถึง <coughs> แดดไม่ต้องพูดถึงแต่ลมดี เราหลังซ่อมเครื่องก็พัง <laughs> นะครับสุดลูกหูลูกตา มากาญจนบุรี2รอบติดแล้ว หมามันมองหน้า หมามันมองหน้าหาเรื่อง เอาเรื่องนะไอ้ตัวเนี้ย หนีก่อน มองเอาเรื่องฮะ เดี๋ยวงานเข้า <laughs> ตัวแม่เรายังไม่ได้ขึ้น ขึ้นตัวลูกก่อน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ทีมงานขึ้นปุ๋ยเขาก็สั่งกรอกไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดู หน้าร้านก่อนว่าร้านอยู่ไหน เดี๋ยวต้องอุดหนุนเขาหน่อย นี่ครับ สูงฟีดเลยครับ ฟีดเลย เดี๋ยวต้องอุดหนุนปุ๋ยเขาหน่อยแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูหน้าร้านเขาก่อน ว่าขายลูกเท่าไหร่ เนี่ย เกือบมาไม่ถูก นึกว่าทางมันเข้าไม่ได้ จริงๆแล้วเขารถใหญ่เขาวิ่งอยู่ <laughs> คนไม่เคยมานะ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูที่ลงอีกทีนึง เผื่อ ใครจะรู้จักไปซื้อของเขาได้นะฮะ ของเขาดี โอเค ขอบคุณครับ